โอ้ย เอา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 แล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห โอ้พี่น้อง background ดีมากครับดูครับดูฝน <laughs> โอ้อ้าววันนี้จะพามา test ปลาครับเขาไปกันแล้วเดี๋ยวเดินตามไปเลยครับ นู่นครับเขาพาไปไหนผมก็จะไปเอ้า เราจะ test ปลากันพี่น้อง ดูบ่อก่อนครับบ่อเป็นแบบไหน ปึ๊บปึ๊บ นี่อ้าวนี่ครับบ่อ บ่อยาวๆครับ บ่อโอ้บรรยากาศดีมากครับผม เอา เดี๋ยวเราจะวางสักน่าจะสองผืนสามผืนนี่แหละครับผม ตั้งลำก่อนครับ เอาเดินมาฝั่งนี้ดีกว่าครับเฮ้ยเอาพี่น้อง ดูครับ บรรยากาศเทสปลาวันนี้ สามผืนครับ มาดูครับปลาบ่อนตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บอยู่นะ บ่อน่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบไร่อยู่ครับ ยาวๆ เอาสามผืนครับจะลงพร้อมกันพี่น้อง ตึกตึกจรูตึกจรูไอ้นี่สรานี่ เอายังไม่รู้ครับว่าลึกแค่ไหนครับเจ้าของอยู่นู่น แต่ สามเมตร <laughs> เอามีเม็ดลงแล้วนิดนึงเอามีเม็ดเปะแล้วนี่ เอามีเม็ดลงแล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว ฝนพร้อม <laughs> ฝนพร้อมคนพร้อม อ้าวพี่น้องสามผืนครับ เทสปลาเทสปลาครับ
หนึ่งสอง
รอบแรกไอ้จวดโน่นโน่นเออ <laughs> เออ เอาดูครับ น้ำเป็นมันเป็นจะระกันชั้นบ่ใช่ไหม
เรลลี่ช่วงเลย
อ๋อไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ น้ำประมาณหน้าอก ประมาณนี้ แต่กลางน่าจะลึกครับ ดูระดับน้ำนะครับช่วงกลาง ปึ๊บ อ่า
อู้มันเต็มดอก
<laughs> ยังไม่ถึงดิน <laughs> น่าจะอยู่ประมาณสามเมตร
ดังใบเม็ด
เอาเลยครับมา ฝนก็มาเอาเลย เอาละครับฝนก็แรงครับฝนก็แรงเอา เฮแรกทางนู้นเข้าไหม ฝนครับฝนแรงครับพี่น้อง มาโอ้ปลาอะไรครับผมปลาอะไรครับขาดไปแล้วมั้งครับ โอ้ โอ้เป็นโอ้ทางนู้นเป็น ยี่สกหรือนวลจันทร์ อ่ะ อันนี้เข้าไหม อันนี้ไม่เข้าครับมา ทางนี้โอ้ <laughs> เอา โอ้พี่น้องทางนี้เข้าหลายตัวเลยครับ นี่ ยิงสี่ตัว
ผมส่งเอาบอล่างมาปล่อยตะกี้เอง
นี่ครับโอ้ปลานิล
ได้แล้วประมาณสามเดือน
โอ้ปลาตะเพียน
เตรียมตัวนี้ ครับเตรียมจะเอามาปล่อยตัว
ครับ
ต้องเอาตัวขนาดนี้เองเอามาปล่อยในตูบแล้วก็หวานข้าว
ตะเพียนครับตะเพียน อ่ะ เดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้องดูรอบต่อไปครับผม นะพี่น้องเดินมาฝั่งนี้หน่อยครับนี่ โอ้ที่จิบกาแฟกาแฟพี่น้องสุดยอดมากครับผมเบิด โอ้เม็ดเม็ดเต็มแหเลยดู เอารอบสองพี่น้องรอบสองเมื่อกี้ test เมื่อกี้ test กันอยู่นู่นครับ
ฮะ เห็นไหมรถปืนดก ไตรมิตร
โอ้โหดูดูดู
ไตรมิตรไตเอ้ยนู่นปุ้ยละเป็นสไนนู่น
ดูดูเม็ดดูเม็ดครับโอ้โห
สงสัยจระเข้จะฟาดหางแล้ว
โอ้โหดูโอ้โหปลาหรือไม้นะนะ
ยังยังอะ สู้ได้อะสู้ได้อะ สู้ได้ไหม
สู่มือไหม
สู้
อย่า
รู้มือไหม
เออเมื่อกี้ฝนตกเอาฝนมาปรูหนึ่ง
รู้มือไหม
โอ้โห หรือไม้บ่ โอ้ทำไมเม็ดดีแท้แกว่าไม่มีไม้เอา อันนี้เราจะหว่านตรงศาลาครับเมื่อกี้เราหว่านอยู่ฟากนู้น
เทสไม่เสมอกัน คนละที่
โอ้แต่ปลาบอลยุบยับยุบยับเลยครับ
ไปแล้ว
อ่า
เลยบอก
เมื่อกี้ก็โดนยี่สกอีกตัวหนึ่งครับฝั่งนู้น อ้าวพี่น้องเทสรอบสองครับไอ้ จวดนะเฮ้อ โอ้ดูป่าบอลอยู่นะ
โอ้ได้มองยืนดี
ไอ้เยอะชี้ไงละมั้งโอ้โห
แพ้แล้ว
ดูโอ
ลุงตุ้งตังแล้วพี่น้อง
<laughs> อ้าว
เด้งเด็กเด้ดอกเป็น
โอ้โหดูครับดูครับ
กระปุยไตรกระปุยละรุ่นนี้
ดูดู โอ้ดูแห่นั้นครับเม็ดจนเม็ดจน
ตระร้อย
โอ้เตราไฟ
ตระร้อย
ผมต้องแปลให้ก่อนครับถูกอยู่เหรอเตราไฟ
ถูกแล้วโอ้อันนี้ก็ถูกแล้วนี่ปูดึงเชือกพี่น้อง
สาเขมรคือถูก มามามาเห็นเม็ดครับอยู่ไว้ไหมครับอยู่ไว้ไหม
อุ้ยนิน
นินครับนิน มันมันรอดครับโอ้ดูครับไปแล้วครับ มันรอดมันรอด
ไปช่วงที่รัก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ดีเรื่ดีมาเถอะ
ได้กันน้องดมดมเนาะ
ขึ้นยอดพักขี้เล็กเอ๊ะหวานเนาะ
ตระ ตระเลย ตระเลย
ได้เลยบอก
กักอยู่ครับมาเอาโอ้ปลาเร็ดครับโอ้ยปลาเอาแต่ละเต
ปลาหมอตาล ปลาหมอตาล
ฮะ
ปลาหมอตาล
โอ้ยโอ้ยตะเพียนมาแล้วครับตะเพียน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไพ่หน่อย
โอ้ดู โอ้โอ้
วานมันไม่ถูก ปลาหมอเทศ
โอ้ปลาหมอเทศครับ
ปลาหมอเทศหมอตาลตะเพียนนิน
เดี๋ยววันนี้จะเทศสักกันสองกัน
มะม่วง
โอ้โหตัวใหญ่บอลอยู่นะครับ
มะม่วงน้อย
โอ้อันนี้ลอดแหซะส่วนมาก อันนี้มันเส้นไหน
เป็ด
เป็ดเส้นโอ้โหตะเพียนครับ
หมอตาล
หมอเว้ย
หมอตาล
หมอตาล นี่ครับ ถ้าแต่เร็ด
เต้หมอตาล
ตะเพียนครับ ตะเพียนใสสวยเลยครับ โอ้ดูครับ ปลาหมอกับตะเพียนกับเท่ากันครับ
หมอเทศ นี่หมอเทศ ดูครับหมอเทศ
นะครับผม ตะเพียนน่าจะเยอะนะ
นั่นนี่เยอะ อีกนะ
นู่นู่นู่ตัวใหญ่บอลแล้วนู่น
เดี๋ยวพายละจะเรียกบังเป็นเท่าที่
โอ้ยอ่ะ
เห็นไหมตัวใหญ่
ยา เอา
อู้ไกลจับ
หวานไม่เข้าครับมันออกข้างครับป่าป่าหญ้า นู่นครับตัวใหญ่บอลตรงกลาง
ปลาโมไหม หมอทิศ
ตามลงไหม
นี่ครับนี่ครับ
สวาย
นู่นครับโอ้โห นู่นนู่นนู่น เริ่มโชว์แล้วครับเริ่มโชว์แล้วครับ
ปลา นี่เวียมันบ้องเวียมตร
บอกปลาเยอะครับ
อืม
ฝนมาอีกแล้วครับ เอาละครับบอลแล้วครับบอลแล้วครับบอลรอเรือครับ ครับกำลังจะลงเรือไปเทสตรงกลางดูครับ ตรงกลางบอลอยู่ครับ ปลาน่าจะเข้าฝั่งแล้วครับปลาหญ้าอย่างเงี้ย รอเรือแป๊บนึงครับ มามาปลาไหนอยากออกกล้องมา <laughs> คนเรียกปลาอยู่นี่ครับผม บุดบุดบุด ดูครับดูครับเอาเรือมาแล้วเรือมาแล้ว จะวานดูแถวนี้สักหน่อยครับ ผมเมื่อกี้วานอยู่ฟากนู้นมันน่าจะตื่นครับตรงศาลากันเมื่อกี้ จะดูตัวปลาครับไซส์ใหญ่ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว จวดนี่ มาบอลเมื่อกี้ครับจะอยู่ไหมโอ้โหเห็นหางน้ำอยู่เห็นหางน้ำอยู่ อ่าโอ้หางน้ำตรงนี้ด้วยอ่า เอาละครับ มีสองหางครับ
ทางตูดเรือ
<laughs>
ไปคราวที่ฟัง
เอา เอาขึ้นฝั่งครับ
เม็ดแล้ว
อ้าวอ้าวดูครับโอ้โหพี่น้องเม็ดแล้วกรึบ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  ผมคิดว่าน่าจะเข้าสองครับ โอ้เม็ดแล้วครับเม็ดแล้วครับปุ๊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 บแล้วครับโอ้แล้วครับมาแล้วครับโอ้
เลยเนาะ
อ้าวดึกดักไหมดึกดักไหม
จะตามหาจะตามหา โอ้มีดึงมีดึง
มีดึงครับมีโยกครับมีโยกครับโอ้ ดูครับดูครับ
ขาดออกไปแล้วมั้ง
เออ
ขาดแล้ว
โอ้โอ้ เอาเอา
ดังจรุยเลยนะ
ดังกึกว่าดังปึ๊ดไปแล้วโอ้โอ้
สงสัยโดนบึก จรุยออกไปแล้ว
มีจรุยด้วย
สูมือสู
What is จรุย
สูมือนิดนึง
สู่มือมีสู่มือครับ โอ้ เอา โอ้โยครับโยครับโยครับพี่น้องเอ้ยใส่ไหนครับใส่ไหนครับ อ๋อ ปลาจีนหนึ่ง ข้างล่างปลาอะไรปลาอะไร จีนสอง ใส่ไม่โดนบึกครับตัวบึกยังไม่โดน หรือทะลุไปแล้วอาจจะรุดไปแล้วหรือเปล่า เอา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 แล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหพี่น้องเอาแล้วครับงาซูมิว
เต็มเต็ม
โอ้กี่ตัวเลยกี่ตัว
ปลาจีน ปลาจีนทั้งหมดเลย
ประมาณตัวดู เก้าตัวครับผมโอ้โห สวายตัวหนึ่งโอ้แสดงว่าตัวใหญ่หลุดไปแล้วครับบอกว่าจึ๊บมันดึงกึบหนึ่ง อ่ะปลดปลาก่อนพี่น้อง
แห่นั่น บ่แม่นเมาเด้
เอาปลดแล้วครับมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยปืดจวดนี่ ที่เก้าตัวครับ มันมีบึกพี่น้องตามมันไม่เจอครับ มีบึกมีปลาดุก บอกปลาดุกเยอะเลยครับ อันนี้น้ำลึกก็เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าอยากเห็นตัวมันนะ
ข่อยว่าแล้วมึงกินเหล้าเศร้าขอข่อย
นะพี่น้องเอาขึ้นฝั่งนี้บ้าง
ผมว่ามันน่าจะถูกอยู่ไหม
มีกึกกักอยู่ไหม
อาจารย์ถือ ถือไว้เบิ่ลุยมุดให้
เขาฟังแล้วผมว่า นี่กระตุก
อ่าอ่าปลาอะไรครับเมื่อกี้มันติดไม้ต้องไปไปต้องไปดึงตรงกลางครับ
ของแท้แล้วของแท้แล้ว
โอ้
สวย สวย
กี่ตัวกี่ตัว
เดี๋ยวนี้มันตึงดึงจะไม่ได้เลย
เอานึกว่าติดไม้ครับดึงเมื่อกี้ ลากมาเมื่อกี้ ปึ๊บมา
จอย
อยู่ครับนู่น นั่น
มาใกล้ๆมาใกล้ๆกล้องดู
อ้าว กีฬาขึ้นฝั่งไม่ได้ครับนึกว่าติดไม้ <laughs> เห็นเม็ดเม็ดอยู่ เอาทางไหนขึ้นทางนู้นนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ นึกว่าติดต่อครับเมื่อกี้โอ้
ตะควะ
ดึงขึ้นฝั่งมาไม่ได้ครับนึกว่าติดต่อ ต้องไปสาวข้าง
เวลาเวลาดึงเนี่ยเหมือนกับติดไม้แต่ว่า
ตรงกลางคืนครับ
เหลืออยู่ แต่ว่าไอ้แผลมันยืดยืดอยู่นะ
เวียนเม็ดก้นตี
นี่ครับ
ได้ตั้งจะดื้อ ไร
ปูนหลัง
ตระหรือตะขวา
<laughs> ได้แต่ขวา
เต็กนะ ฟองบักไง
นี่บึกไหม ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตรงนี้บึกไหมสบาย
ไอ้นี่ ปลาจีน แต่ประมาณ
ปี
ห้าปี
สี่ห้าปีไว้สระนี่ละมันปีตั้งแต่ปีห้าห้า
สี่ตัวครับ
ปีห้าหกอ่ะ
โอ้
ปลาโมตานด้วยตัวหนึ่ง
ตั้งแต่ปีห้าหก
ไหนสบาย
นะ
ตัวนี้
นี่เป็นเลขโมเรื่อยๆ
สวาย
สวายสองตัวครับ
เรื่อย
ไอ้บึกฉีกไปแล้ว
เก็บมันนั่นแหละไอ้
บึกไม่ได้ตัวครับ
ปีห้าที่ปล่อยปลาบึกด้วยใช่ไหมตัวนี้นะ
ไม่อยู่แล้ว ขาดเฮดังอ้วเลย กี่ปีแหละ
ไอ้ตัวนี้นี่ประมาณ
เราจะแบกเรือแล้วเอาพี่น้องปลดปลาเสร็จแล้วครับเมื่อกี้ฝนตกนิดนึงเอาฟังข้อมูลปลากันสักหน่อยครับผมคร่าวๆ ครับ
โบนี่นะครับก็มีปลานิล ปลาในเนาะ
นี่เนาะ
ปลายี่สกนวลจันทร์
เห็นเจ้าเห็นเจ้าของเห็นเจ้าของบอกมีมีปลาบึกด้วย
ไอ้สวาย ปลาบึก ครับเจ้าของบอกเขาบอกมาปลากระโห้
อ๋อ อืม
ปลาหมอตาลปลาหมอเทศก็มีนะ
ครับอืมแต่ปลาบึกเรา
ปะปนกันไปเนาะ ปลาดุกยักษ์
เฮ้ยเห็นแกบอกปลาดุกยักษ์เยอะเหมือนกันได้ยินแกพูดอยู่เมื่อกี้ <laughs> ปลาดุกยักษ์เยอะอยู่ครับอ่าก็
<laughs> ของใหญ่ยักษ์เนาะ ยักษ์กับของใหญ่
รัสเซีย
ครับจะมีมีตั้งแต่บึกมีกระโห้ ยี่สกเนาะตอนแห่แรกก็เห็นอยู่ยี่สก
ยีสกครับยีสก
ประมาณไหนผมไม่ได้เดินไปดู
สวาย ยีสกก็ประมาณไซส์กิโลกว่า
ประมาณ เกือบสอง โลกว่าอ่านี่ครับ
ปลานิลก็จะอยู่ประมาณสองตัวโล
ครับก็มีนิลมีจีนนะครับอันนี้น้ำลึกพี่น้องการ test ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
สามตัวโล
test จะโดนโดนยัง
น้ำประมาณสามเมตร
ครับ แต่จริงก็อยากจะ test ให้เจอปลาบึกครับแต่มันไม่เจอมันเจ้าของเขาบอกมันมีครับ
โอ้ก็ไม่เจอ บานไม่โดน
นะบานไม่โดนมัน ก็ นะครับ น่าจะจุได้ฝั่งละประมาณสัก น่าจะประมาณสักยี่สิบรวมๆยี่สิบห้ายี่สิบหกคนน่าจะได้อยู่พี่น้องนะครับเอาก็ส่วนรายละเอียดต่างๆพี่น้องอันนี้ข้อมูลปลานะครับข้อมูลปลารายละเอียดวันเวลา ราคาบัตรอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวรอติดตามข้อมูลด้านท้ายคลิปเลยครับผม
ปลาธรรมชาติมันก็ขึ้นมาอยู่เยอะ
อ่าโอเคครับแค่นี้แหละครับผม